สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรก็ มีแนวสิมา ขอบอกขอบใจพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อครับผม อ่ามีพี่น้องว่านนี่บ่าวเพชรเฮ็ดคลิปไป ตอนนี้ก็ ถอยรถก่อนพี่น้อง เพื่อเขาจะเดินหน้าพาน้องม่อนไป ไปยังแม่
หาซื้อกับข้าวค่ะ
หาซื้อกับเขาวเด้อพี่น้อง
ไปตลาดพรเพชรนะพ่อ
อ๋อไปตลาดพรเพชรเนาะ มี พี่น้องหลายผู้หลายคนอยู่บนบ่เข้าใจที่พ่อทำคลิปเมื่อวานนี่เด้ที่เราไปซื้อกับข้าวกับน้ำเมื่อวาน ที่มีน้องคนหนึ่งมันถามเรื่องการอยากทำช่อง YouTube เนาะ มันอยากเฮ็ดช่อง YouTube มันถามว่าบ่าวเวทเฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ดไงบ่าวเวทก็เลยอธิบายไปแต่ว่าบ่าวเวท อ่า ขับรถเนาะเพิ่นเลยเป็นห่วงมันก็บอกมาหลายคนอยู่ ถามสี่ห้าคนนี่ล่ะ ว่าเวลาขับรถจะถ่ายคลิปเด้อ บ่าวเวทก็อยากบอกว่า การถ่ายคลิปบ่าวเพชรก็ กล้องมันเป็นกล้องแบบว่า แนวอันติดนำกระจกนะพี่น้องมันเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันเป็นติดกับกระจกเราเอามือถือใส่เนาะแม่เนาะ
ที่จับ
เออมันมันมันบ่ได้จับนะพี่น้องมันก็ปกติเฮาขับรถปกตินี่แหละ บ่บ่บ่ได้จับบ่ได้อิหยังเลยมันสำบายพี่น้องคล้ายๆกับกล้องหน้ารถนะคันรถรุ่นใหม่มันก็สิมีในโตเลยเนาะ มีกล้องรุ่นใหม่แม่นเนาะแม่ อืมมันเป็นมันเป็นกล้องติดกระจกพี่น้องเป็นมือถือติดกระจกเฮาสำบาย ขับขี่เฮาก็เลี้ยวเห็นซ้ายขวาหน้าหลังคือเก่า อ่าบ่าวเพชรก็ขอขอบใจเนาะแม่เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณครับผมครับเพิ่นเป็นห่วงมันก็บอกธรรมดาบ่าวเพชรก็อยาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าบอกว่าบ่เป็นหยังมันก็มีหลายช่องทางหลายช่องอยู่ที่เพิ่นก็ติดกระจกเพิ่นก็เว้าในรถได้เนาะแม่เนาะ บ่าวเพชรก็เห็นช่องทาง YouTube หลายๆช่องที่เพิ่นก็ถ่ายคือกันพี่น้องก็เพราะว่ามันมีแนว save เฮาอยู่ มันติดกระจกบ่าวเพชรก็ขอบใจหลายที่พี่น้องอ่าเป็นห่วงเพิ่นบอกบ่าวเพชรก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอกบ่ บ่ได้อันตรายครับพี่น้อง รถบ่าวเพชรก็แล่นสี่สิบห้าสิบ แต่เบิ่งในกล้องมันคือเร็วซื่อ
กล้วยหอมจอมซน
ๆโอ้ยหอมกล้วยให้
อืม
อ่าบ่าวเพชรเห็นคอมเมนต์แล้วบ่าวเพชรก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าขอบคุณทุกคำ เป็นห่วงแนะนำเด้อบ่าวเพชรสินำไปปรับปรุง แต่ว่าอยากบอกว่าอันนี้มันถ่ายได้บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นมือถือติดกระจกรถพี่น้อง มันสำบายเฮาบ่ได้ถือพี่น้องเนี่ยปกติบ่าวเพชรก็เบิ่งซ้ายขวาหน้าหลังรถมาบ่มาก็มันตามปกติเลยแหม เลยอยากบอกพี่น้องว่าบ่ต้องเป็นห่วงขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะคลิปนี้ก็สิพาไปไสแม่ ซื้อแนวกิน
ตลาด
<laughs> ตลาด ตลาดพรเพชรพี่น้องเอ๋ยแล้วก็อยากบอกพี่น้องว่ากล้องที่ถ่ายอยู่นี่คือว่า แอนแอนสาวมลซื้อให้ใหม่ครับผมใหม่ว่าเวทเลนกับลูก เครื่อง สามพัน บาทพี่น้อง <laughs> และอยากลองมึงว่าภาพมันงามว่ะ อันนี้คือมือถือ Oppo เครื่องเท่าไหร่นะแม่นะ
สองพันเก้า
สองพันเก้า พี่น้อง ก็เลยอยากลองดูว่ากล้องใหม่ของเรามันจะภาพสวยขนาดไหน
ซื้อให้มันหน้าน้อยซื้อ
ซื้อให้มาหน้าน้อยเล่นพี่น้องเลยแต่กล้องกล้องยังอยู่นี่อยู่วะ เรือเขาเฮียนแล้ว
เก็บอะเก็บแล้ว
เออ Oppo เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาใหม่เครื่องนึง
เพราะว่าอันเก่ามันพัง
อันเก่ามันแท็บเล็ตมันเป็นอย่างมูมันห่างอยู่ซื้อพี่น้อง
มันนักลายซื้ออันน้อยให้นางจับเอา
แม่นเอาไว้ให้ลูกเบิ่งอ่ากอไก่กอกานำ
มันมันบ่ได้ห้างเด้นะฮะคนโทรมาก็รับได้อยู่แต่ว่า
แม่น
มันเอาบ่เห็นภาพภาพมันเสีย
แบบภาพมันหายมันอาจจะแบบว่าเกิดจากการตกลงล่นพื้นนั่นสินะ
ที่เอาไปร้านอยู่
อืม
ให้เขาเจ้าเปลี่ยนอันจอให้
เออตาไว้ก่อนพอดี สาวมนก็เลยว่าเดี๋ยวค่อย ซื้อเครื่องใหม่รถเจ้าก็จะได้ใส่โทรศัพท์นำเพราะว่า มันมีเครื่องเดียวเนาะ อันพากันกันน้องมนเล่นบ่เพชรก็อยากเล่นก็เลยเอาซื้อให้ลูกเขาก็ได้เล่นน้ำลูกกันเนาะ เครื่อง สองพันเก้า Oppo เด้อพี่น้องนี่ภาพเอาไปถ่ายกล้องหน้าได้เนี่ยใส่ใส่แนวติดกระจกรถแล้วก็ตั้ง
ภาพมันจะจากดำเนาะ
เออภาพมาอีกตามสมราคาล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็พอเห็นหน้าว่าเพชรอยู่เนาะ อืม อันนี้เลยว่าให้พี่น้องเบิ่งว่าภาพนี่กี่สวยส่ำใด ก็ขอบคุณน้องมนเด้อขอบคุณเด้อสาวมนเด้อ ซื้อให้ กันเดียวว่าสามพันกับเมื่อวานที่สองพันเก้า
ค่ะ ทอนสิบบาท
เออ ว่าภาพสีงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า มือถือตัวนี้เนี่ยคันรุ่นรุ่นแปดเก้าพันของยี่ห้อนี่นะที่เขาซื้อให้นางอ้นน้อยเนาะ
โอ้เป็นหมื่นเด้อค่ะ
อันนั้นเกือบหมื่นเนาะคือเป็นหมื่นเลยก็แม่
หมื่นหนึ่ง
เออภาพมันสิแจ๋วเลยเด้เครื่องตัวนั้นแต่ว่าอันนี้มันสองพันเก้าเนาะ มันกับพ่อทายได้ กันคือพ่อสมัยตะกี้เนี่ย มือถือแรกๆที่เขาเฮ็ดกล้องมา
แซ่บ
ก็บ่ได้ชัดปานใดแต่เขาก็ยังถ่ายรูปถ่ายหยังกันได้เนาะอันนี้สองพันเก้าก็ถือว่าโอเคภาพก็ถึง พอเหลียวเห็นพองามอยู่
เห็นไหม
อันเปรียบเทียบกับประมาณ
กล้วยหอมจอนซอน
สี่ร้อยแปดสิบ พี ไปความคมของภาพนะพี่น้อง อืมก็พอเห็นพอรู้เรื่องนะพี่น้องเนาะ
ไปหาซื้อเห็ดมาแกงกันนะ
อ่า
อยากกินแกงเห็ด
แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องมีให้นะ เงียนซ่านบ้านช่องกาแล้วแล้วน้องมนต์ก็ทำความสะอาดเด้อพี่น้องก็เป็นห่วง ว่าอย่าจะปล่อยให้มันหกมันนั่นเด้อ คือคนเพิ่นเว้าให้ว่าซั่นว่า
มันบ่มีหยังหกกับพี่น้องข้าได้มีของหยังเลย
เออ
แฟนอยู่
พี่น้องมันเป็นห่วงแต่ได้ว่า อันเห็นว่าน่ะที่เขาลุงป้าเห็นในคลิปเพิ่นว่าผู้เจ้าชอบสกปรกว่าซั่นว่า มันก็แล้วแต่สิ่งแวดล้อมเนาะอันนี้เฮียนเฮาเฮ็ดใหม่เฮาก็ จังไดล่ะพี่น้องมันก็ต้องรักษาล่ะพี่น้อง อันอยู่ในบ่อกุ้งก็รักษาคือกันล่ะแต่ว่ามันมันเป็นบ้านกระหน่ำคือบ่เวทเคยเว้าหั่นล่ะ มันก็มีหกแหน่กับของธรรมดาในบ่อกุ้งเนาะ
อีกไหม
แต่ว่าก็เป็นบ้านหลังแรกที่สาวมนกับบ่าวเพชรใช้ชีวิตร่วมกันมา มีพระคุณจริงๆบ้านในบ่อกุ้งหลังนั้นก็ได้พี่น้อง
อืมมาน้ำ
ไม่ได้จะทิ้งเขามานะ เรามีโอกาสโควิดซาเราก็ไปเที่ยวเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเด้อลองกล้องใหม่เป็นจังไดกล้องบ่าวเพชรสุดยอดว่าทั้งหลังเป็นจังไดทั้งหลังมืดบ่
หมด
โอ้อยากมืดอยู่เนาะ ก็ยังมืดกับพ่อ
คอยรู้สึกว่าปกติคอยขาว รู้สึกว่าคอยดำเลย
<laughs> ดำลงเนาะ
ปกติคอยขาวคือซัมรีเนี่ย
เออ เมื่อคืนนี่แมงน้อยคือบ่ได้ลงคลิปเลยแมงน้อยนะ
นอนเลย
เพิ่นเมียเนาะเพิ่นนอนบ่เพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปลูกเลย ซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาสิพาเพิ่นกินนั่นจักหน่อย กินบ่ไก่ เค เอฟ ซี อ่ะไอ้คนน้อย
ไก่ เค เอฟ ซี แม่
ป๊าดมืด
ซื้อไปให้นะแม่เก็บเข้าตู้เย็น
ยามมืดก็มืดขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
ยังไม่ได้กินเลย
อืม
เออ ซื้อให้แต่แต่เมื่อวาน
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วอุ่นเอาเพิ่นนอนเนาะซื้อมาว่าใหญ่เพิ่นกิน อืมไปเลยตอนนี้เฮาไฟเขียวให้รีบไป แม่ผ่านไฟเขียวมาแล้ว เดินมุ่งสู่ตลาดพรเพชรนะครับ
อืม
ตลาดพรเพชรก็ถือว่าเป็นตลาดที่มี อาหารป่าของป่ากินอาหารแบบอีสานบ้านเฮาโอ้หลายหลากหลายพี่น้อง งัวเผาก็มีเห็ดหน่อไม้ ผักโอ้ยสารพัดอย่างนะแม่เนาะ ปลาทะเลกุ้งทะเลก็มีผสมทั้งทะเลทั้งน้ำโขงผสมกันเลยเป็นจุดศูนย์รวมเลย ใครมาเที่ยวมุกดาหารก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ตลาดพรเพชรเด้อพี่น้อง
คุ้มเด้อพี่น้องอยู่จังหวัดนี่บอกไว้เลยว่าคุ้ม
ใช่ คุ้ม ใช่ อาหารนี่สุดยอด
มีทุกอย่าง
อืม
ขอแต่ว่ามีเงินบ่แค่นั้นแหละ
ใช่ มุกดาหารนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
เป็นสุดยอดจังหวัดหนึ่งเหมือนกัน
สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะ
ใช่ยังยังบ่เพชรหงจักนี่ก็มีตลาดพรเพชร
ตลาดอินโดจีน
แล้วก็ ตลาดอินโดจีน สะพานไทยลาวแม่น้ำโขงนะที่บ่าวเพชรไปเที่ยวมานะ
ภูบรรนุโลม
ก็ภูมิมโนรม หอแก้ว
เป็น หอแก้ว
แล้วก็
ภูผาเทิบ
ภูผาเทิบ แก่งกระเบา
อืม
ที่บ่าวเพชรหงจักนะบ่าวเพชรศิไลแต่บ่าวเพชรหงจักแล้วก็อันที่เราไปร้องคาราโอเกะเขาเรียกอะไรนะแม่นะสุดยอดเหมือนกัน
แพเจ้าสำราญ
แพเจ้าสำราญอันนี้บ่าวเพชรสิเว้าแต่จะบ่ที่บ่าวเพชรหงจักเด้อ อะไรที่เป็นน้องมนต์หงจักพอหงจักแปดอันน้องมนต์หงจักอันใดอีกวะเนี่ย
ก็น้ำกันพ่อกับแม่ไปสักไปน้ำกันเนาะ
<laughs> แต่ที่ไปประจำที่สุดก็คือภูมิมโนรมเนาะเพราะมันใกล้บ้านเรา วัดวาอารามวิวทิวทัศน์สวย หอแก้วก็ไปสองสามเที่ยแล้ว อันเฮาไปภูผายังก่อนตะกี้ตอนเฮาไปเที่ยวอันพัทยาหน่อยอยู่อุบลแม่ภูผายังก่อนที่เฮาไปตอนนั้นแม่
ไม่รู้
เออพ่อก็จำอะไรนะกันมันขึ้นจังหวัดอุบลมันบอกก่อนนั้น
อืม
ผาแดงหรือผาแต้มก่อนตอนนั้นนะ
ผาแต้ม
เนาะโอ้คักคือกันเด้
อยากไปอยู่
อีสานเฮาก็แหล่งท่องเที่ยวหลายคือกันเด้ พี่น้องสุดท้ายนี่ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องคลิปนี้บ่าวเพชรลองกล้องใหม่ สาวมนซื้อให้ Oppo เด้อพี่น้อง
อาปาก
Oppo สองพันเก้าร้อย บาทไงน้องมาหน้าเด็ด ภาพที่สุดยอดทำไดพี่น้องคอมเมนต์มาคุยกัน <laughs> อืม
บอกไว้เลยว่าภาพมืดตื้อ
อืมแต่ว่า มันอยู่น้ำแสงน้ำเด้ เอาทายแบบบ่มีแสงมันก็สิงามอยู่นะพ่อใส่ได้พี่น้อง พ่อคุยกับพี่น้องรู้เรื่อง วันนี้ก็เฮากลับมางอดพุ่มน้องรูปหน่อยพี่น้องมัน คลิปนี้ก็คือ ขอบคุณพี่น้องที่แนะนำในการถ่ายคลิปบนรถนะพ่อเพ่ก็อยากบอกว่า เฮาใส่กล้องติดรถมันสำบายพี่น้องว่าบ่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผม แล้วก็ลองกล้องใหม่ไปในโตนำ แต่ว่ามา ถ้าเบิ่งสาวน้อยสิเล่นได้โดนปานใดเด้อ คนน้อยไป
เต็มปากเลยเหรอ
บ่พอใจก็ วี่แล้วแล้วเพิ่นน่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณการติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณจากใจขอบคุณ เอฟ ซี ที่เฮ็ดให้ครอบครัวหรรษามีมื้อนี้ได้แล้วก็ขอบคุณตัวเองนำที่สามารถมาถึงจุดนี้ได้นะแม่เนาะ
จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเฮ็ดงานการหยังกันผ่านมาจนมาฮอด YouTube
ไปบลอดกับปอยสิ
สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ